เชื่อไหมคะว่าการลดน้ำหนักอะค่ะแทบจะติด 1 ใน 3 อันดับต้นๆของโลกเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นประเทศไหนเป็นปีไหนที่เกิดการสำรวจเรื่องการตั้งเป้าหมายปีใหม่กันนั่นแปลว่าหลายๆคนอยากที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองในเรื่องนี้ค่ะแล้วหลายคนก็เคยตั้งเป้าทำนองนี้มาซ้ำแล้วซ้ำเล่านะคะพวกเราหลายคนก็ทำสำเร็จด้วยนะคะบางคนลดได้3กิโลบ้าง5กิโลบ้าง10กิโลบ้างแต่ก็กลับมาอีกครั้งหนึ่งค่ะเรียกว่าเป็นปรากฏการณ์โยโย่ค่ะ อะไรทำให้น้ำหนักที่เราลดไปแล้วมันกลับเข้ามาอีกคะความผิดพลาดของการลดน้ำหนักที่หลายๆคนทำนะคะก็คือการโฟกัสผิดเป้าหมายค่ะคนส่วนมากจะโฟกัสที่เป้าหมายว่าอยากจะลดเป็นปริมาณเท่าไหร่เป็นกี่กิโลกรัมนะคะตั้งเป้าหมายเป็นกิโลเช่นลด3กิโลบ้าง5กิโลบ้าง10กิโลบ้างนะคะมาดูว่าเกิดอะไรขึ้นเวลาที่เราตั้งเป้าหมายลักษณะนี้เราจะทุ่มเทแล้วก็ทำทุกอย่างในเวลาสั้นๆควบคุมตัวเองให้ทำให้ได้เป้าหมายนั้นค่ะแล้วหลายคนทำสำเร็จนะคะจะบังคับตัวเองเช่นให้อดข้าวเย็นนะคะให้ออกกำลังกายทุกวันนะคะทำได้แล้วก็ได้ผลแล้วเกิดอะไรขึ้นเมื่อเราได้ผลลัพธ์คะเราก็จะรู้สึกว่าเย่ทำสำเร็จแล้วเราไปฉลองได้แล้วแล้วก็เลิกทำค่ะความรู้สึกว่ามันสำเร็จแล้วมันเลิกทำได้แล้วนะเพราะฉะนั้นถ้าคุณอยากให้ผลลัพธ์มันยั่งยืนนะคะเมื่อคุณมองสิ่งนี้ด้วยศาสตร์ของการสร้างนิสัยเราแนะนำว่าให้คุณโฟกัสเป้าหมายอื่นค่ะแทนที่จะโฟกัสที่ผลลัพธ์เป็นกิโลคุณโฟกัสว่าฉันอยากจะเป็นคนแบบไหนค่ะแทนที่คุณจะบอกว่าฉันจะต้องลดให้ได้3กิโลคุณบอกว่าฉันอยากเป็นคนที่ดูแลอาหารการกินของตัวเองแทนที่จะบอกฉันอยากลดได้5กิโลคุณบอกว่าฉันอยากออกกำลังกายสนุกสนานได้ทุกวันแบบนี้ค่ะทุกครั้งที่คุณทำนิสัยใหม่คุณก็จะตอกย้ำตัวตนใหม่ของคุณและเมื่อคุณได้ผลลัพธ์ที่ต้องการคุณก็จะยังไม่เลิกค่ะเพราะว่าคุณอยากเป็นคนแบบนั้นและการทำนิสัยใหม่นั้นน่ะมันเป็นส่วนหนึ่งของคุณไปแล้วค่ะมาฝึกด้วยกันในคอร์สเปลี่ยนสิคะ